Póselo en la cara, guay.
เอาละก็ขอสวัสดีนะครับท่านพ่อแม่น้องทุกคนนะครับผมวันนี้กลับพบกันในช่อง Bas Channel .B เหมือนเดิมนะฮะวันนี้นะก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการลงคลิปของผมนะฮะผมได้ตัดสินใจแล้วว่าผมจะลงคลิป 3 คลิปต่อสัปดาห์แต่ผมลองไปสัปดาห์แรกปรากฏว่าผมไม่ได้ลงคลิป3คลิปอะตามที่ผมบอกไว้ผมลงแค่2คลิปเองที่ผมเคยลงมาที่เห็นเนี่ยนะฮะคือมันไม่ใช่ตารางหรอกมันเป็นแบบสิ่งที่ผมจะกลับมาทำใน YouTube นะผมเคยบอกไปใน Facebook แต่ยังไม่มีใครสนใจ เพราะฉะนั้นผมก็จะบอกทาง YouTube นี่แหละแล้วค่อยไปแชร์ลงใน Facebook แทนนะฮะสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่ช่อง YouTube ของผมอย่าง Bas Channel .B หลังจากเนี้ยไปนะฮะเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็จะกลับมาทำแน่นอนก็คือหมายความว่าเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันหรือ Vlog เนี่ยก็จะกลับมาทำไม่ว่าจะเป็นคลิปกินมาม่าหรือคลิปเข้าห้องน้ำคลิปกวาดบงกวาดบ้านเนี่ยก็จะกลับมาทำเหมือนเดิมนะฮะอช.ก็คือเอาชีวิตรอดนะฮะผมก็ยังจะทำต่อไปเพราะว่าจะต้องทำจบโปรเจกต์เพราะว่าผมก็ยังมีอยู่นะฮะสร้างเล่นใน Minecraft นะฮะก็จะมีจนไปจบโครงการที่เคยตั้งไว้ทั้งหมด4ปีนะฮะการผจญภัยของ B โรชิปปี้ก็จะดำเนินต่อไปแต่เป็นเดือนละครั้งตอนละเดือนเพราะว่าอุปกรณ์ในการทำหนังของ B โรชิปปี้เนี่ยยังไม่พร้อมเพราะฉะนั้นคลิปที่ลงไปคลิปแรกนั้นนะก็เป็นเกี่ยวกับ B โรชิปปี้เหมือนกันแต่มันจะเป็นประเภทแบบทำคลิปลอยๆทำคลิปแบบตัดต่อไม่เสร็จตัดต่อไม่สวยงามอ่ะแบบคนดูไม่ชอบเงี้ยเพราะฉะนั้นคลิปนั้นผมถึงดู8ครั้งเพราะว่าไม่มีใครดูเลยแล้วไม่มีใครชอบหนังประเภทแบบนี้แล้วโอกาสที่จะดังได้มีศูนย์เพราะความรู้สู่สมองก็จะกลับมาให้ความรู้เช่นเดิมแต่จะไม่เป็นลุคเดิมแล้วจะขอเป็นลุคใหม่ที่จะขอเป็นแบบใหม่เลยนะฮะคลิปฮาพาเพลินนะฮะอันเนี้ยผมขอบอกเลยว่าผมไม่ได้กลับมาทำมันมานานมากแล้วก็จากประมาณ2ปีกว่าแล้วมั้งหรือมาปีกว่าจากคลิปก่อนหรือประมาณ 8-9 เดือนแล้วแหละแล้วมันนานมากที่ผมไม่ได้ทำแล้วที่ผมไม่ได้ทำเพราะว่าข้อมูลความรู้เนี่ยมันหายไปหมดเลยแล้วที่สำคัญเนี่ยก็ไม่มีอะไรที่มันจะเป็นฮาได้ก็เลยต้องปล่อยทิ้งหายไปเลยนะฮะเพลงทั้งฝากและลงเนี่ยอันนี้ขอขึ้นอยู่กับผมนะเพราะว่าอันที่ลงไป 2-3 เพลงกันก่อนน่ะคือมีผมลงเอง2เพลงแล้วก็มีเพื่อนฝากมาลงอีกเพลงหนึ่งเพราะฉะนั้น มันอาจจะมี cover สำหรับผมนะ ผมคิดไปตัดแล้วอาจจะมี cover ในช่องผมก็ได้ หรืออาจจะเป็นแบบร้องเพลงเงี้ย แต่ยังไม่ confirm ว่าจะกลับมาทำไหม จะไม่ confirm ว่าผมจะได้ลงไหม เพราะฉะนั้นก็โปรดรอต่อไปนะฮะ ทั้งหมดนะสำหรับในการอัปเดตของช่องผมนะ ยังไม่แน่ อันนี้ผมขอยังลงทรงๆนี้ไปก่อนนะ ก็ยังต้องเป็นอย่างนี้ไปก่อน ทำไมผมไม่กลับมาลงคลิปอะไรเงี้ย แล้วถึงหายไปเยอะขนาดนี้ อย่างแรกนะฮะ ก็คือหลังจากผมแยกช่องไปทำช่องอื่นเนี่ย ผลปรากฏว่าช่องเนี้ยก็ถูกลบเลือนไปเลย เหมือนถูกลบล้างจากความทรงจำของประวัติศาสตร์ไปเลยอะเอาง่ายๆที่2ยอดวิวผมตก ที่3คือผมไม่มีเวลาจะทำด้วยนะสำหรับคลิปนี้ ผมล้มได้ ผมยืนได้เยี่ยมแข้งมา3 ปี มีเพื่อนคอยสนับสนุนน้อยมาก สำหรับตรงเนี้ย ทุกคนตำหนิหมดว่าผม เลิกทำเถอะ เลิกทำซะ และไม่ต้องกลับมาทำอีก ผมจะบอกพวกเขามากว่า มันอั้นมา3 ปีแล้วอะ2 ปี 4 ปีเนี่ย เก็บอัดอั้นมานานมาก ผมอยากบอกพวกเขามาก ว่าใจผมอะมันรักกับเรื่องนี้ไปแล้วอะ จะให้ผมทิ้งได้ไง ผมทิ้งไปมันก็ไร้ค่าแล้วอะ ผมทิ้งไปมันก็ไร้ตัวตนมากพอแล้วอะ ผมอยู่กับความไร้ตัวตนมาได้7 ปีกว่าแล้วอะ บวกกับทำคลิปมา3 ปีเนี่ย ไร้ตัวตนมา7 ปีแล้วอะ ไม่มีทางที่ผมจะทิ้งแน่นอน เพราะเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้ผมอะมีตัวตนในสังคม ผมเดินผ่านไปผมยิ้มนะ เขาเรียก พี่ Bas Channel พี่ Bas Channel .B พี่ Bas Channel .B มาขอช่องผมมาขอให้ผมเปิดดูช่องให้ คนประทับใจผมครู แม้กระทั่งครูยังปลื้มอ่ะ คือมันทำให้ผมมีความสุขมีตัวตนมากขึ้น ถึงแม้ช่วงนี้จะมีปัญหาที่จะเกิดบน ถึงแม้ช่วงนี้ผมมีปัญหาก็จริง มีปัญหาที่เกิดขึ้น ผมมองเห็นช่องผมอะและมีคนประทับใจผมอะผมว่าพอใจแล้วนะ ผมว่าผมก็มีความสุขมากพอแล้ว ทุกคนได้ดูความฮาของผมได้ดูความสับเพร่าได้ดูความผิดพลาดที่ผมได้ทำลงไป และเขามีความสุขด้วย และเขามีความฮา ผมว่าตรงเนี้ยผมก็ว่าพอใจแล้วอะ เหลือเพียงแค่ผมทำคลิปต่อยอดต่อไปให้ได้ถึง100,000 ซับก็พอ ขอลากันไปก่อนก็ใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดี
Take me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your.